โอเค สวัสดีทุกคน welcome back to Canopy Channel. You're here with me again today. Yay! เขินจังเลย <laughs> พลอยก็จะมาเล่า <laughs> เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์แลกเปลี่ยนที่ออสเตรเลียนะ อันเนี้ยความจริงมันก็นานแล้วแหละตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็คือ สี่ ปีมาแล้ว ตอนนั้นอ่ะความจริงพลอยก็อยากทำ YouTube แต่ว่าส่วนตัวแล้วพลอยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสันทัดทางด้าน tech ทาง edit เอ่อ filming อะไรอย่างงี้เท่าไหร่ แล้วก็แบบเขินๆนิดนึง ก็เลยแบบไม่ได้เปิดช่องสักที แต่ว่าเออตอนนี้ไหนๆก็เปิดแล้วเนอะก็เลยถือโอกาสมานั่งพูดคุยสบายๆ ฟังเพลินๆแล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจ โอเค เริ่มกันเลยแล้วกัน ก็คือว่าตอนแรกสุดเลยเนี่ย ตอนมต้นพลอยอยู่ English program แล้วก็พอมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แล้วตอนนั้นอ่ะก็มีเพื่อนๆที่ไปเรียนภาษาต่างประเทศระยะสั้นไปซัมเมอร์ไปอะไรอย่างนี้ แบบเดือนนึงสองเดือนพลอยก็สนใจแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสไปตรงนั้น เสร็จแล้วพอขึ้นมปลายก็มีเพื่อนหลายคนที่เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนพลอยก็เลยเฮ้ยลองสมัครดูดีกว่าน่าสนใจนะได้ไปแบบออกจาก comfort zone อะไรอย่างนี้ ตอนนั้นมีเพื่อนสมัครเยอะมาก ก็เลยลองไปดูว่าเออมีโครงการอะไรบ้าง แล้วก็ได้เจอกับ เอ เอฟ เอส กับ วาย เอฟ ยู เป็นโครงการที่ดังมากเนอะความจริงมันก็มีแบบโครงการอื่นด้วยแบบอะไรนะ โอ อี จี วาย อี เอส iStudy blah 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 เยอะอยู่ แต่ว่าที่พลอยสนใจแล้วก็ส่งสมัครไปก็คือ สอง อันนี้ เอ เอฟ เอส กับ วาย เอฟ ยู ตอนนั้นพลอยยังภาษาอังกฤษไม่แข็งมาก ก็เลยรู้สึกว่าก่อนที่จะไปประเทศที่พูดภาษาที่สามอะเรามาไปประเทศที่พูดภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า ซึ่งอของ เอ เอฟ เอส ก็มีอเมริกา of course แล้วก็ วาย เอฟ ยู ก็มีอเมริกาเหมือนกัน แต่ว่าที่พิเศษเนี่ยคือมีออสเตรเลียด้วย ความจริงมันก็มีประเทศอื่นนะ อย่างแบบเดนมาร์กฮ่องกงหรือว่าเออ South Africa อะไรเงี้ย แต่ว่าพลอยไปหาข้อมูลแล้ว แล้วพลอยรู้สึกว่าอยากไปประเทศที่แบบพูดภาษาอังกฤษทั้งประเทศเลย มากกว่าที่จะแบบเออเหมือนภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแต่เป็นภาษาที่สองอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างแบบ South Africa อะไรเงี้ย เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ย ที่พลอยไปอ่านดูในพันทิปอะไรอย่างงี้ก็โอ๊ยหลายอะไรอย่างงี้เลยกัน เออก็แอบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลยจบลงที่ลงเอ่ออเมริกาไปของ เอ เอฟ เอส แล้วก็ วาย เอฟ ยู ลงออสเตรเลียไป แต่ความจริงอะมันให้ลงเป็นอันดับได้ คือพลอยอะลง วาย เอฟ ยู อเมริกาอันดับอันดับสองออสเตรเลียอันดับหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นอะพลอยไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไง คือตอนแรกอะพลอยเข้าใจว่าระบบเหมือนกับ เอ เอฟ เอส ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเออคะแนนเราถึงเท่านี้ใช่ไหม แล้วอีกคนหนึ่งเท่านี้ แล้วคนเนี้ย สมมติอ่ะเราเอ่อออสเตรเลียที่หนึ่ง อเมริกาที่สองคนนี้อเมริกันที่หนึ่งใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาคะแนนมากกว่าเราก็จะได้ แต่คือมันไม่ใช่ไงคือคือของเอ่อ วาย เอฟ ยู อ่ะ มันเป็นระบบที่ว่าถ้าสมมติว่าเออเราได้ออสเตรเลีย ผ่านเกณฑ์ของประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าเราไม่ได้ที่ที่นั้นอ่ะ เราก็จะเป็นสำรองในประเทศนั้น เขาก็จะยังไม่ดูอันดับสอง อืม ซึ่งแบบตอนนั้นไม่รู้ลงสมัครไปแล้วออสเตรเลียมันรับแค่ที่เดียว ตอนแรกก็แบบมีความใจแป้วมาก เพราะว่า เออ พอไปแล้วก็แบบตอนนั้นประกาศว่าเป็นตัวสำรอง เราก็แบบเฮือก เฮ้ย ที่เดียว <laughs> จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบโชคดีว่าตอนที่ orientation เขาก็ประกาศอีกรอบนึงคือมีคนสละสิทธิ์ เสร็จแล้วเราก็ได้เลื่อนขึ้นมาเป็นตัวจริง ก็เลยโอเค สบายใจได้ไป ตอนนั้นน่ะก็เออขอพ่อแม่อยู่นานมากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกขอแม่แล้วแม่ก็แบบ เออไปแลกเปลี่ยนเหรอ เออก็น่าสนใจก็ดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่า พอ <laughs> ไปไปมามาก็เออเหมือนแม่ก็แบบลังเล แต่ว่าพอพาแม่ไปแบบฟัง orientation ของ เอ เอฟ เอส ครั้งหนึ่งแล้วมาฟังเอ่อ วาย เอฟ ยู ต่อ แม่ก็แบบมีความ convinced ก็เลยโอเครอดตัวได้ไป เขามีแบบเอาศิษย์เก่ามาพูดประสบการณ์ให้ฟังว่าการไปแลกเปลี่ยนดียังไงอะไรอย่างนี้ หลังจากที่ทุกอย่างมัน settle แล้วใช่ไหม เราก็โอเคเริ่มเตรียมตัวไปดูซิว่า มันก็จะมีตามแบบเด็กดีเอยพันทิป YouTube สมัยนั้นมีไหมก็ก็มีบ้างอยู่นะ เออ ว่าก็ลองเตรียมตัว เตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวต้องแพ็คของอะไรบ้าง มี restriction อะไรที่เราควรระวัง พวก culture shock อะไรเงี้ยพลอยก็ไปดูมาเหมือนกัน เพราะว่าจะได้ไม่ตกใจมาก เพราะฉะนั้นตอนที่ไปพลอยก็ไม่ได้มี culture shock อะไรมาก ถ้าเทียบกับ เขาจะที่รู้สึกนะ ถ้าเทียบกับคนอื่น อืม แบบพวกคำแสลง พวกสไตล์สำเนียงพลอยก็ไปหามาก่อน แล้วก็ลองมาทำความคุ้นเคยก่อนไปก็จะได้แบบไม่ยากจนเกินไป แล้วก็ adapt ได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้ตอนไปมันก่อนไป วาย เอฟ ยู เนาะก็จะมี ทำแคมป์แล้วก็ได้ไปละลายพฤติกรรม ได้ไปเรียนรู้ว่าเออการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมันจะมีstep อย่างไรบ้าง เขาก็มีให้ดูหนังด้วยเป็นแบบ Spirited Away ที่ ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะที่ชื่อที่โดนดึงออกไปแล้วกลายเป็นคำว่าเซนอะเออ ตัวเอกชิฮิโร่ ไม่แน่ใจ อืม ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย ตัวเอกของเรื่องนี้เขามีความ ยืดหยุ่นสูง มีความ adaptive ตั้งใจทำงานนู่นนี่นั่น ก็คือแบบมีเป็นคนที่เป็นเรียกว่า role model ของนักเรียนแลกเปลี่ยนในการ รับรู้ culture ใหม่ๆ ก็ไปหาดูได้ทุกคน แล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้ไป แต่ตอนที่ไปอ่ะคือคือของพลอยบินคนเดียว เพราะว่า มันรับแค่คนเดียวโควต้ามีแค่คนเดียว มันจะต่างกับแบบประเทศอื่นอย่างอเมริกาหรือว่าเยอรมันนะมันจะมีคนไปด้วยเยอะนิดนึง เพราะว่าโควต้าเขาเยอะแบบเป็นหลายสิบคนเลย แต่ว่าของออสเตรเลียมันเป็นระบบที่ส่งออกหนึ่งคนรับเข้าหนึ่งคน มันก็แค่หนึ่งต่อหนึ่งก็เลยต้องบินคนเดียว แต่ว่าพอไม่ได้ตอนนั้นด้วยความที่มันเป็นช่วง เทอมของออสเตรเลีย เทอม high school มันโรงเรียนมันจะเปิดตอนสิ้นเดือนมกราซึ่งตอนนั้นอะที่ไทยอะโรงเรียนมัธยมมันยังไม่ปิด คือพอเราสอบเสร็จปลายภาคตอนเอ่อเดือนกุมภาใช่ไหม แล้วก็บินไปออสเตรเลียเลย เพราะว่าที่นู่นเขาเริ่มเรียนกันแล้ว แล้วมันก็เลยมีความแบบยังเหนื่อยจาก final อะไรเงี้ย วันบินก็คือแบบเออสโลสเลมาก ไม่ได้แบบทันนึกว่า เอ้ย อันนี้ตื่นเต้นนะ มันจะไปเจออะไร ไม่ไม่มีเวลาให้กังวลเลยแบบสลบเหมือดค่ะพอไปถึงก็แบบโอเค มี area representative มารับเออของพลอยอาจจะเป็นเคสพิเศษนิดนึง เนื่องจากแบบออสเตรเลียหา host ยาก ตอนเนี้ยถ้าตามที่เข้าใจนะ คือมันไม่มีออสเตรเลียในเอ่อโควตาที่ไปแลกเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามันหา host ยากมาก คือตอนอยู่นู่นอะพลอยก็ตอนแรกได้ host ตอนเดือน สิบสอง แต่ว่าก็โดน cancel เพราะว่าเหตุผลส่วนตัวของทาง host ไปทีแรกอะก็เลยต้องไปอยู่กับ area representative ก่อนประมาณ สอง สัปดาห์ และหลังจากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่อีก host หนึ่งแต่ว่า host ก็คือเขาไม่ได้ plan on รับนักเรียนแลกเปลี่ยน คือเขาแบบกำลังรัดเข็มขัดเพื่อที่จะเอ่อทำ renovation ห้องน้ำแล้วก็เก็บตังค์เที่ยวรอบโลกอะไรประมาณเนี้ยคือเขามี plan ของเขาอยู่แล้ว เราไปเดือนสองใช่ แต่ว่าเขามี plan จะไปเที่ยวตอนเดือนสิบแต่เราอะอยู่ถึงเดือนสิบสองเราก็เลยอยู่กับเขาจนแบบถึงก่อนเดือนสิบนิดหน่อยอะไรเงี้ย ระหว่างนั้นก็แบบพยายามหา host international coordinator ก็แบบบอกว่าเออลองไปถามเพื่อนเพื่อนดูซิมีใครพร้อมที่จะรับเราเป็น host ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าคือออสเตรเลียเป็นประเทศที่ multicultural มาก เพราะฉะนั้น คนที่เป็นออสเตรเลียออสเตรเลียแท้ๆเลยอะหายาก คืออย่างที่พลอยเจออะคือ host ที่สามของพลอยอะเป็นออสเตรเลียรุ่นที่ ห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยเจอ เพราะส่วนใหญ่พลอยจะเจอรุ่นแรกกับรุ่นสองอะไรเงี้ย แบบที่พ่อแม่มาจากต่างประเทศกัน เพราะว่าพอตอนที่พลอยไปหา host พลอยถึงรู้ว่า เอ้ย ความจริงคนมาจากหลายประเทศมากเลยนะแบบเอออาจจะ Asian look Caucasian look เพื่อนพลอยอะที่ไปถามถามมาก็มีคนเวียดนาม คนอิตาลี คนเยอรมัน คนเนเธอร์แลนด์ คนอะไรอะอังกฤษ คือมีหลายที่มาก เขาก็บอกว่าเออเนี่ยขอโทษด้วยเออรับไม่ได้จริงๆ เพราะว่าที่บ้านนะเขาอยู่กันเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ มันจะไม่ตรงตามเงื่อนไขของโครงการที่ environment เป็นภาษาอังกฤษนะอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่โครงการมันเป็นแบบ voluntary อ่ะ เพราะฉะนั้น host ก็จะไม่ได้รับเงิน ก็เลยต้องหาคนที่แบบ willing ด้วย ซึ่งมันยากนิดนึง เพราะความจริงอ่ะ international student ที่เขาไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนแบบปีนึงอะไรเงี้ยแบบเราอ่ะ เขาก็หาที่พักกันยากอยู่แล้วที่นู่นตอนนั้น แบบเพื่อนพลอยก็หาที่พักกันยาก สุดท้ายสรุปพลอยก็ อยู่กับบ้านที่เขาไม่ได้plan on รับนักเรียนแลกเปลี่ยน ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอะไรเท่าไหร่ แต่ก็คือก็อยู่ได้เหมือนแบบเราก็ coexist แล้วก็ appreciate ที่เออเขาให้ที่พักเราอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีความแบบเป็น family มาก ต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยได้เจอกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายก็คือพลอยก็ไปอยู่กับ international coordinator ที่โรงเรียน โอ้ยเป็นสองเดือนสุดท้ายที่ดีมาก เขาให้พลอยไปหาใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็แบบโอเคหาไม่ได้จริงๆงั้น you มาอยู่กับ I ละกันน่ะก็ take พลอย in แล้วเขาก็แบบเออเขาอยากได้ลูกสาวอยู่แล้วก่อนหน้านี้เพราะเขามีแบบลูกชายสามคน เขาเป็น international coordinator ด้วย แล้วก็เป็น beauty therapist ด้วย เพราะฉะนั้น คือทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าออสเตรเลียจะมี culture ของการประหยัดน้ำอาบน้ำเร็วอะไรเงี้ย คือตอนที่พลอยอยู่ host ที่สองอะ host เขาจะแบบค่อนข้าง strict มากกับเรื่องน้ำ คือพลอยเคยแบบสระผม แล้วเขาก็แบบมาเคาะประตูปัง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  it's five minutes get out อะไรเงี้ย แล้วพลอยก็แบบ I'm I'm rinsing my hair อะไรเงี้ย เออเขาเปิดพลั่วเข้ามาเลยพลอยก็ตกใจ เออแต่ว่าแบบตอนที่อยู่กับ host ที่ สาม คือไม่มีปัญหาเลยมีห้องน้ำแล้วก็มีอ่างแล้วเขาก็แบบ if you want to take a bath please do don't worry you can relax อะไรเงี้ยพลอยก็แบบโอ้ย I appreciate it so much พลอยอาจจะมีความแบบจำๆนิดนึงนะ เพราะพลอยไม่ได้ร่างมาว่าแบบจะพูดแบบ point หนึ่ง point สอง point สามอะไรยังไง คือ host ของพลอยก็มี host sister เหมือนกัน host สองมี host sister สองคน host สามมี host brother สองคน อายุเท่ากันด้วย แต่ว่าแปลกมากเลยคือตอนแรกพลอยคิดว่าพลอยจะสนิทกับ host sis มากกว่า host brother แต่ว่าอาจจะเป็นบุคลิกของครอบครัวด้วยพลอยก็เลยแบบสนิทกับ host ที่ สาม ที่เป็นแบบ host brothers มากกว่า เขาน่ารักทั้งครอบครัวเลยเขาใจดี take care เราเป็นห่วงนู่นนี่นั่น ก็รู้สึกว่าพูดคุยอะไรได้มากกว่า ปัจจุบันก็แบบติดต่อกันอยู่อะไรอย่างนี้ ทีนี้มาถึงเรื่องโรงเรียน คือพลอยจะเล่าให้ฟังว่า เอ้ยพลอยประทับใจเรียกว่าไง ประทับใจระบบของของการเรียนที่ออสเตรเลีย คือเพราะมันอาจจะเกิดการ compare กับที่ไทยด้วยอะไรเงี้ยเนาะ แต่คือมันเป็นแบบระบบที่น่าสนใจมาก ก็คือเราอะสามารถเอ่อ register วิชาที่เราต้องการจะลงเรียนได้ เขาจะไม่มีบังคับเลยว่าเราจำเป็นต้องลงเรียนวิชาอะไรบ้าง มันขึ้นอยู่กับแผนอนาคตว่าเราต้องการจะทำอะไร สมมุติเราอยากเข้ามหาลัย เราอยากเข้าคณะไหน มันก็จะมีเป็นแบบ set criteria ไม่ไม่เชิงว่า criteria แต่แบบเป็นแบบว่าเป็นเซตที่เราจะเข้าไปดูนะว่าสมมุติว่าอ่ะอยากเข้า business business ต้องใช้คะแนนวิชาอะไรบ้าง เขาก็จะมีเขียนมาใน list ของมหาลัยอะนะ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปลงวิชาตามนั้น เพราะว่าระบบของเขาอะคือมันจะไม่เหมือนกับ entrance ที่สอบครั้งเดียว มันจะเป็นการสะสมคะแนน ซึ่งอยู่ในห้องเรียน การศึกษาที่เนี่ยค่อนข้างจะมีความใกล้เคียงกันในแต่ละโรงเรียน คือของพลอยไปเมลเบิร์นเนอะการศึกษาเป็นระบบของรัฐวิกตอเรีย มันก็จะมีความแบบการเก็บแต้มก็คือ พอเราเรียนเราสอบอะไรเงี้ย โอเค เราได้คะแนนเท่านี้เท่านี้ เสร็จแล้วพอตอนสุดท้ายอ่ะ เราก็ต้องเอาคะแนนทั้งหมดเนี่ยของวิชาที่เราลงไปอ่ะเอาไปยื่นในการเข้ามหาลัย ซึ่งมันก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่แบบไม่เรียนในห้องอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าคะแนนมันจะต้องเอาไปใช้ แล้วมันก็จะมีวิชาที่น่าสนใจเยอะมาก คือในห้องเรียนของเขาอะเอ่มวิชามันจะค่อนข้างหลากหลายเทียบกับที่ไทย ถ้าวิชาทั่วไปก็จะเป็นแบบวิชา math แต่ math ก็จะมีแบ่งเป็นแบบ mainstream maths ก็คือ maths ปกติ แล้วก็ advanced maths ยากมาหน่อย แล้วก็แบบจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะเทคนิคหรืออะไร math สักอย่างที่แบบยากยิ่งกว่าเดิม อืม แล้วก็ biology เอ่ม psychology philosophy geography ถ้าทางที่แบบ art art หน่อยก็แบบ drama photography arts ไอ ที อะไรอย่างเงี้ย food technology คือของพลอยตอนนั้นพลอยก็ลง drama ลง photography ลง arts ลง food tech ซึ่งอย่าง art เนี่ยก็จะมีแบบกิจกรรมที่หลากหลาย คือแบบมีปั้น มีสเปรย์ได้ลองหลายแบบมาก แล้วอย่าง photography ใช่ไหม photography ก็จะแบบมีกล้องดิจิตอล กล้อง manual กล้องฟิล์มอะเออ แล้วเราก็จะได้เรียนแบบองค์ประกอบภาพนู่นนี่นั่นทฤษฎี ซึ่งอย่างกล้องฟิล์มอะไม่ได้แค่ถ่ายเฉยๆนะ เราได้ล้างด้วย คือเราเรียนแบบตั้งแต่การใส่ฟิล์มใส่ยังไง เอาฟิล์มออกยังไง แล้วก็เอา คือมันจะมีแบบเอ่อถุงดำใช่ไหม แล้วก็แบบมีเอ่มมันจะเป็นอุปกรณ์ของเขาอะในการเอาฟิล์มออก เอาฟิล์มใส่ในกล่อง แล้วก็แบบการเอ่อ develop ฟิล์มใส่ chemical อะไรต่างๆไป แล้วก็โอเค agitate เสร็จแล้วก็ออกมา เออเขย่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ออกมาเป็นฟิล์ม เสร็จแล้วก็เอาฟิล์มไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ X แบบที่แบบเอากระดาษ photo มาแล้วก็ expose light ลงไปอะที่มันจะคล้ายๆแบบ หน้าตาคล้ายๆแบบกล้องกล้องส่อง แล้วเราก็วางนู่นนี่นั่น กดแชะแชะแล้วมันก็จะแบบ project แสงลงไปใช่ปะแล้วก็เอาก็ <laughs> ไม่ใช่กล้อง เอากระดาษอะไปต่อคิวในห้องดำอะในห้องมืดอะลงเอ่อ chemical แล้วก็ผลัดกันช่วยกัน agitate เสร็จแล้วก็เอาออกมาจากห้องดำแล้วก็เอาไปแปะรอแห้งแล้วก็ได้เป็นรูปเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอารูปมาโชว์ <laughs> ชอบมากเลยตอนนั้นทำเรื่องนี้สนุกมาก แล้วก็จะมีเป็นแบบเอิมเออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น transparent แผ่นใสอะอืม เอา marker มา dot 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 เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอาไปทำ process เหมือนกัน แชะแชะออกมา แล้วก็กลายเป็นรูป คือมันสนุกมากพลอยชอบมากเลยตอนนั้น ไอ้ถ่ายรูปก็สนุกนะ แต่แบบตอนที่ได้ล้างฟิล์มอะไรเงี้ย <laughs> ฟิน วิชาอะไรอีกอะเมื่อกี้ Food Tech ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นแบบครัวคือเหมือนเหมือนวิชาคหกรรม แต่คือตอนอยู่ไทยพลอยไม่เคยเรียนคหกรรมนะก็จะมีสอนว่า เออ สูตรทำอาหาร blah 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 นู่นนี่นั่น nutrition blah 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 อะไรยังไง เสร็จแล้วก็มีจับคู่กับเพื่อน แล้วก็ไปทำอาหาร มันก็จะมีในห้องมีเคาน์เตอร์ มีวัตถุดิบ มีอุปกรณ์ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์ ออกมาตั้งตั้งตั้งเขาก็จะสอนวิธีอ่ะเปิดเตายังไงจุดแก๊ส blah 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 ใช่ไหมแล้วก็ทำอาหารไปทำเสร็จก็ clean up clean เสร็จก็ไปนั่งกินอาหารที่เราทำเสร็จแล้วก็จดรายละเอียดว่าทำออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดี ดราม่าก็มีแบบแสดงละคร มีแบบเรียนการ express อารมณ์ต่างๆ ก็เป็นการ broaden horizon เออ แล้วก็วิชาหนึ่งที่พลอยชอบมากคือวิชาพละศึกษา คือวิชาเขาเรียกว่าอะไร พี อี ซึ่งพลอยไม่เข้าใจทำไมเขาเรียกว่า PACE ก็ไม่รู้อะคือเราเรียกแบบเรียก พี อี บ้างแต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่า PACE P A S E หรืออะไร ไม่รู้อะ <laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกันทำไมเรียกงั้น เออ แต่คือวิชาเนี่ยมันมีกิจกรรมหลากหลายมากมาก คือมันจะไม่เหมือนที่ไทยที่เราเรียนเทอมละอย่างใช่ไหม แต่ที่เนี่ยคือแบบเรียนสัปดาห์ละอย่าง แล้วก็แบบตอนก่อนเริ่มเรียนก็จะมี warm up เป็นแบบ dodge คล้ายๆ dodgeball อะไรอย่างเงี้ย กีฬาที่ได้เล่นก็หลากหลายมาก มีตั้งแต่บาสเกตบอลอ่ะ plain ๆก็บาสเกตบอล แปลกๆขึ้นมาหน่อยก็มีจักรยาน เขามีจักรยานอยู่ในโรงยิมอ่ะ แล้วก็แบบไปอ่ะไปรับจักรยานกลับมาเช็คยังไง ยางต้องบีบแล้วมันต้องแข็งประมาณนี้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับเบาะปรับยังไงความสูงต้องประมาณไหนกำลังดี แล้วก็แบบสัญญาณมืออะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็พาไปขี่รอบๆแถว area นั้น แถวแถว area ชุมชนของที่โรงเรียน คือมันใกล้ทะเลด้วยก็มีขี่ไปแถวแบบวนแถวทะเลอะไรเงี้ย คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็อันอื่นก็มีแบบโบลิ่งก็มันมันก็เป็น พี อี เหมือนกันนะเนาะ มันก็เป็นกีฬาแบบโบลิ่ง laser tag อะไรเงี้ย ก็มีพาไปเหมือนกัน archery ก็มียิงธนู มีความหลากหลายมาก แล้วก็เราก็จะ look forward to อันเนี้ย บางสัปดาห์ก็จะเรียนหนึ่งชั่วโมง บางสัปดาห์ก็เรียนสองชั่วโมง อันเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งคือตารางก็ไม่ fix นะ ต้องคอยเข้าไปเช็คทุกๆสัปดาห์ ในเขาจะเรียกว่า Compass มันจะเป็น system ของโรงเรียนที่จะโพสต์พวกการบ้านตารางเรียนต่างๆ เราก็เข้าไปดูว่า เออ สัปดาห์นี้เราเรียนอะไร เรียนคลาสไหนที่ห้องไหน มันก็จะไม่มีห้องเรียนประจำ มันจะมีล็อกเกอร์ แล้วก็มีตัวล็อกให้ น่าจะคล้ายๆที่อเมริกา ใช่ เสร็จแล้วเราก็เอาของใส่ล็อกเกอร์ ตอน recess break อะหรือ lunch time ก็มี cafeteria แล้วก็มี area ที่สามารถไปนั่งคุยเล่นกับเพื่อนได้ ถึงเราจะแบบเรียนคนละวิชา แต่พอพักเราก็จะแบบพักพร้อมกัน แล้วก็มานั่งคุยเล่นกินข้าวอะไรด้วยกันได้ บางคนก็pack lunch มา เอา pack lunch มาโรงเรียนก็เยอะเหมือนกัน กินพวกผลไม้ แซนด์วิช อะไรอย่างเงี้ย ที่โรงเรียนก็จะมีขาย vending machine ที่ขายขนมเล็กๆน้อยๆขายเครื่องดื่ม แล้วก็ cafeteria ก็จะมีขายแบบไอติม พาย พิซซ่า แต่ว่าแต่ว่าราคามันจะสูงนิดนึง เออแล้วพลอยก็ชอบคือมันแบบ cashless มากๆ ที่โรงเรียนก็แบบรับเป็นบัตรเครดิต ตู้ vending machine ก็รับบัตรเครดิตจะไม่จำเป็นที่จะต้องพกตังค์เยอะส่วนคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพกตังค์เยอะ แบบไม่ค่อยพกเกิน ห้าสิบ ดอลลาร์เพราะว่าส่วนใหญ่พกการ์ดกัน